เอ้ยเห็นไอ้ของปลาเห็นก็มันเรียกเวียงอาหารขึ้นเป็นฝูงฝูง
ขึ้นไปแล้วตรงนั้นน่ะ
ที่แรกเข้าไปเต็มนี่ห้องป่าเขาเห็นตกมั้งตกเบ็ด
อยู่รอบผาย
น้ำแข็งอะนะ
อยู่รอบผายโต๊ะอยู่เลย
น้ำแข็งกับโซดา ลืมฝากกันแน่ไป
ปลา
ปลาเอียงมาจากลูก
เนาะตัวยาวขนาดเนาะ
ปลาแก้วปลาแก้ว
โอ้ยปลาซิว
เก็ดก็งามเก็ดเงินเลยปลาขาวเงิน
ปลาซิวอ่าว
ปลากระบอกกวงมาได้เลยแหบ
ปลาซิวอ่าว
แก้ว
ปลายัง
ปลาแก้ว
กินกิน กินปลาก็ยังมาหูซื้อปลาเนาะ
บ่หิวเขาก็แก้มเรื่อยๆตัวข้าวกินกันได้ตัว
อ้าวลงมือฟักแล้วพี่น้องเอิ้นเบิ่งแหน่เห็นเห็นปลาบ่นี่อืมทีมงานหาอยู่หากินนี่ คนเห็นว่า
สามารถจีกได้ไหม
บ่ไปไสมาไส
อยู่ซ้ำนี่เหรอ
การหาลูกน้องก็หาลูกน้องไม่ได้ยังปรึกษา
คน
ตัวพริกพี่น้องอ้าว
คนที่ล่ะ
ไปนึกไป
คนแหน่
ผมเรียกค่าลูก
เออต้องแรงต้องแรงไง
เอ้าจักพันล้านโอ้ยสี่พันล้านเนี่ย
มีคนต้นไม้เอาให้มันใหม่สักวันนะไม่ต้องกลัว
พี่กลับเป็นอะไรมาพี่
ก้อยปลาพี่น้องก้อยมกมก
ก้อยก้อยเหนียววันไหนคือเหนียวตัวๆแต่ว่า
ฮะ มกใบตองบ่
ก้อยหมกใบตอง
อ๋อ
ก็สิโลตัวตอนนี้เนาะ
โอ้ยเป็นโรคคนแล้วเนาะ
โลกอะไรมันนี่ เอ้ยมันนอนนี่
ไม่กินก็ได้แล้วเนาะกิน
เฮ้ยกลัวแน่แล้วเนาะ เอาต้องเฮ็ดซุปบ่
ไปกินดิบเลย
ได้ใบตองยังว่ารถไฟแล้วบ่
เออ
ยังยังยังถ่ายรถข่อยแต่ว่าให้ต้นต้นเลยลาบแล้วก็มกครับปลาเอาดิ
ลาบมุกเอาพี่น้อง มุกใบตอง
โอ้มันจะหอมแซ่บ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 
ได้แม่น
เออ
บื้อ
นี่เดี๋ยวพูน
สูตรได้วะนี่
ได้
เว้าไปเว้าไปก่อน
ได้มกหนึงแล้วพี่น้อง
ใส่หมด
อันนี้ลาบปลาได้ครับ
มันเห็นอยู่เตาหุ่นมันถึงไปหาคุณ
ลาบ ปลาขาวสูตรปลาขาวซอยปลาขาวคุยล่ามโอ้ยรวมมีทะเลเลย
ลาบกันมก
หายยังเนี่ย
มกใบตองพี่น้อง
หมูใบตองเขาบ่กินดิบนะ
เออจังหอม เออย่าน
เอ
โควิด
ยันโควิดบ่
อยานโควิด เออ
เอาใบไม้ในตับบ่ยันบ่บ่ยัน
บ่มันยังบ่เขา
เห็นแล้ว
ใบไม้มันอยู่ข้างนอกอยู่ยังบ่เขา กำลังห่ออยู่
กินปลานี่ก็อันตรายคือกันเลยจักตัวไหนมันติดโควิดเนี่ย
โอ้บ่ย่านหรอกว่าแต่เอาก้างว่าแต่เอาก้างออก
ปลาบ่ฮู้ตัวไหนมันติดโควิดคือกันเนอะ
นี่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 อืมขายหมกเท่าไหร่เฮา
ยี่ห้าโอ้สามสิบบาทพี่น้อง
โอ้ สามสิบบาทแล้วเนาะ
เออมกสามสิบ
อืม
เว้ย
ของแท้เลยครับพี่น้องสิ
เมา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 
มันดีอยู่บ่คือบ่คือห่อแหนมห่อของใหญ่เอาออกเหลือที่ทำติดโผมือนี่
เบ้ ย
บ่ล่ะบื้ยเบิ่งหน้าตาคนฮอแน่เป็นแต่
เป็นตาเลือดตนอยู่ครับเด้อ
เออ
เตะบอลแต่เช้ายังบ่ไปอาบน้ำอยู่นี่
นางก็ว่าอาบ
หนักว่ะ
ไปหาตกเบ็ด
ข้างข้าง
ไอ้เกียรติ
โอ้สามห่อแล้วพี่น้องเลย
ทางเจ้าอันนั้นได้เตานี่อันนั้น
จ้าจ้าจ้ามันไม่ยัง
อ่าห่ออะไรก็ไปย่าง
แถมมื้อคืนข้างที่แน่
กันเองเลยมองมัน
มกมันได้กิน
เออมองมันกินมืออื่น
ใบตองก็มีทางตึกเข้า
ห่อเขาไป
เพียบพร้อม
โรงเรียนเด้อไปให้จงเจ้ามื่น
พวละมกไปโรงเรียนมืออนเฮา
เรียนอยู่เขา
เออ
ไปหยังคือไปเรียน
เล่นอาวุธ
หึ
นะ
ไปหยังคือไปเรียน
แต่ว่า แต่ว่าเอาเงียบไว้มื้ออื่นอยู่นี่ตัวเดี๋ยวนะจ๊ะ
หึเขาไปก็ได้เอ้ยเขาเขาไปกลับก็ได้
ไปใหม่ ไปใหม่
บ่ไปตีห้านี่ละยิ่งตรงไปสุพรรณพุ่น
อ๋อมันจำง่ายนะ แต่ว่าเฮาแล้วแป๊บเดียวเฮา.